ถ่ายละครเสร็จแล้วนะครับ ก็ ถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เข้ามาในห้อง อ่าห้องหนึ่งที่บ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้เอาไว้เก็บ อ่าเจ้าตัวเล็กทั้งสี่ตัวนะครับ กลับมาก็มาแวะดูมันซะหน่อยน่ารักมากๆเลยไอ้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เอา อยู่ไหนกันบ้างตัวเล็กตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กตัวเล็ก น้ำเงี้ยวลูก แต่ละตัวน่ารักมากๆเลย พริกทอด
คุณแม่ว่าคุณแม่มาจะเอานมให้กิน โอ้
กึกกึกกึก
ยฉี่เต็มหมดเลย
อุ้ยฉี่แตกเต็มเลย
โอ้ยเต็มหมดเลยมีแต่ฉี่
ตาย เบาะเบอะ
เต็มเลยอ่ะ
ขาผมทับฉี่เต็มๆเลยเนี่ย
เต็มเลยอ่ะอยู่ตรงนี้เปียกแต่ฉี่อ่ะ
เอาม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 าตัวเล็กตัวเล็ก
เดี๋ยวคุณแม่
สองตัวนี้มันไม่ค่อยสู้เว้ยมันขี้อาย
โอ้ยไอ้คุณแม่ถ่ายเวลาเอานมมาให้เดี๋ยวนี้เทใส่จานแล้วนะ
เหรอ เหรอฮะเลียกันเองแล้วเหรอครับ
หยุดฉีดแล้ว เทใส่จานแล้วก็แย่งกันกินเลยคุณแม่ถ่าย
โอ้โห เอาอีกสองตัวไปไหนเอ่ย ไอ
นั่นไง้ วิ่งตามเต้าแม่
โอ้โอ้โอ้
ดูสิ
โอ้โอ้โทรศัพท์ตก โอ้
จะกินเต้าแม่
น้ำเงี้ยว
ขู่ด้วย
ไอตัวเล็กน้ำเงี้ยวขู่
มานี่นมจีนนมจีนจ๋า
น้ำเงี้ยวอย่ามากัดเราอย่ามากัดเรานะน้ำเงี้ยว
กลัวกลัวกลัวลูกกินนมนะ
มันขู่เงี้ยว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 อยู่
นมจีนไปซ่อนแล้วกลัวลูกกินนม
นี่คือพ่อนะฮะน้ำเงี้ยว น้ำจีลูกแม่
กลัวลูกกินนมนะ
ว่าลูกกินนม
เขาเจ็บ
ไอตัวเล็ก น่ารัก
มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เห็นกล้องแล้วงงไอตัวนี้ ไอ
หอมแดงตัวนั้นหอมแดง
หอมแดง
นี่ผักดองเนี่ย
อ่าผักดองมาเร็วลูกผักดอง
นี่น้องสุดท้อง
โอ้ยไอ้ผักดองมันซ่าไอตัวเนี้ย
พริกทอดน้องสุดท้อง
ไอ ผักดองอ่ะซ่าสุดแล้วเนี่ยดูดิเดินไม่กลัวเลย
ดูแป้งไปดูดนมแม่แล้ว
อ๋อน่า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  น่าน่าน่าไอผักดองอื้มซ่าจริง
โอ โหหน้าตาในไอ้รูปทำไม โอ้
เหมือนเหมือนหมีเลยนะฮะ
จ้ะ โอ
เหมือนตุ๊กตาหมีเลยอ่ะ
้
ไอหมี น่ารักดีไอตัวนี้ซึมอย่างเดียวพริกทอดซึมซึม
น่ารัก เข้าอิ่ม
ซึมเลยพริกทอดลูกเล่นกล้องหน่อยแล้วเอ้า
ดูสิ เขาเป็นนิสัยอย่างนี้
เอาเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยโชว์หน่อยสิครับหล่อเปล่า
เป็นนิสัยอย่างนี้โอ้ กินเยอะกว่าเพื่อนเลย
หล่อไหมไอเนี่ยไอตัวนี้นี่เตะเขาอย่างเดียวเลย
กินนมดี จ้ะ
ไอหอมไออะไรนะตัวนี้ผักดอง
ผักดองนั่นพริกทอด
อือหื
นั่นหอมแดง
อแสบจริงๆทุกตัว
แป้งแป้งกำลังมาแป้งจ๋ามาเร็ว <laughs> แป้งวิ่งน่ารักจัง แป้งวิ่งน่ารักจัง นิสัยเหมือนนิสัยเหมือนพ่อนะแป้งนะ
นะ
นิสัยดุ
อืม โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ๊ะใคร
น้านนท์น้านนท์ให้ปิดประตู
เหรอ
เดี๋ยวต้องไปปิดประตูก่อน
อย่าออกมาเด้อน้อง
สมาชิกทั้งสี่ตัวน่ารัก อ้าวน้ำเงี้ยวขู่อย่างเดียวเลยไอ้น้ำเงี้ยวแก อย่าซ่าอย่าซ่า
นอน โอ้
เดี๋ยวต้องขอตัวไปปิดประตูก่อนครับ